สวัสดีค่ะ Sugar Rose ค่ะ เพื่อนๆรู้จักโรครากปมกันไหมคะ นี่เป็นโรครากปมในกุหลาบนะคะ ต้นที่เจอก็คือ จะมีลักษณะลำต้นที่ เหมือนกับให้ปุ๋ยไปเท่าไหร่ก็ไม่โตสักทีค่ะ ไม่ตายแล้วก็เลี้ยงไม่โตนะคะ เนี่ยค่ะ รากเขาจะเป็นปมๆแบบเนี้ย ต้นนี้ กินปุ๋ยเก่งนะคะ แต่ว่าเหมือนเขา แทงยอดขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะงามค่ะ พอไปสักพักหนึ่งก็กลายเป็นยอดบอดนะคะ ที่แรกคิดว่าจะเปลี่ยนวัสดุปลูกเขาค่ะ ทีนี้ขุดไปขุดมาเป็นแทบทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โรครากปมนี่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ แต่ว่า เราไม่คิดว่ามันจะเกิดในกุหลาบนะคะ นี่เป็น เจ้ามิรันดานะคะ ต้นนี้ก็เลี้ยงมานานพอสมควรค่ะ แต่ว่าไม่โตสักทีค่ะ นี่คือไม่ใช่ต้นแรกนะคะที่เราเจอ คือที่แรก ก็คิดว่าจะเปลี่ยนวัสดุปลูกค่ะ เพราะว่าเขา ไม่ค่อยงามเลยนะคะ กุหลาบในสวนช่วงนี้ไม่งามเลยค่ะ ที่แรกก็นึกว่าเป็นที่วัสดุปลูกนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนทุกต้นเลย แต่ที่เจอก็คือนี่เลยค่ะ แทบทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ที่เป็นฝอยๆ ขาวๆนี่ก็คือ เป็นแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยปม นี่ไม่ใช่รากของ ที่เป็นรากแก้วกุหลาบนะคะ ถ้าไม่สังเกตนี่คือเราจะคิดว่าเป็นรากแก้วของกุหลาบ เป็นรากฝอยของกุหลาบนะคะ แต่จริงๆแล้ว คือ จะพูดว่ายังไงดี ทีแรกเราก็ไม่ทราบนะคะ เราก็เลยดึงไอ้เจ้าเนี่ยค่ะรากปมเนี่ย เข้าไปเซิร์ชถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปหาใน Google นะคะ ผลปรากฏว่าเขาขึ้นว่าโรครากปมค่ะ แล้วก็เข้าไปหาข้อมูลนะคะ ตรงเป๊ะทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าความจริงแล้วก่อนหน้านี้เราก็เจอนะคะ แต่เราคิดว่าเป็นรากของต้นไม้ที่อยู่ข้างเคียงกันนะคะ คิดว่าเขาชอนชัยมาหาอาหารแถวแถวต้นกุหลาบนะคะ เพราะว่าเราให้ปุ๋ยเขาทุกสัปดาห์นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ไม่ใช่รากของ กุหลาบนะคะ จะพูดว่ายังไงดีล่ะ โรครากปมเนี่ยเกิดจากไส้เดือนฝอยค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง เราคิดว่าไส้เดือนฝอยมีประโยชน์กับต้นกุหลาบของเรา เราก็เลยไม่ทำลายเขานะคะ เราเห็นเยอะมากค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกให้ดูว่าอันไหนรากปมกับอันไหนรากกุหลาบนะคะ เดี๋ยวจะสะบัดออก นี่ถึงว่าไม่งามนะคะ เขาไม่ได้แตกรากฝอยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือรากปมทั้งหมดนะคะ รากปมเกิดจากการเข้าทำลายของไส้เดือนฝอยค่ะตัวเล็กๆอะค่ะ ก็จะมีลักษณะรากบวมป่อง จริงๆแล้วไส้เดือนฝอยไม่ได้ทำลายแค่รากของกุหลาบนะคะ พืชอย่างอื่นเขาก็เข้าทำลายเป็นรากปมได้เหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าไส้เดือนฝอยเนี่ย ระยะที่เขาเข้าทำลายนะคะ ที่เขาเรียกว่า อะไรล่ะ เขาจะใช้ คล้ายๆกับ น้ำลายของเขาอะค่ะ แทงเข้าไปในรากของพืช แล้วก็ปล่อยเอนไซม์เพื่อทำลายเซลล์รากให้อ่อนนุ่มนะคะ จากนั้นไส้เดือนฝอยเนี่ยก็จะเข้าไปในรากพืชค่ะ แล้วก็ดูดกินสารอาหารต่างๆจากพืชนะคะทำให้พืชเกิดอาการ เป็นรากปมค่ะ ส่วน ด้านบนที่เราเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือใบนะคะ ก็จะมีลักษณะที่โทรมนะคะ ให้ปุ๋ยเท่าไรก็ไม่โตสักทีนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ ต้นนี้คือคอฟเฟรตนะคะ จริงๆแล้วเป็นกุหลาบที่ทนอึดมากๆเลยนะคะ นี่ก็เจอ เป็นรากปมค่ะ อันนี้ใหญ่มากเลย โอ้โห ถึงว่าไม่งามสักทีค่ะ กุหลาบนี่ถ้าโทรมแล้วก็โรคจะรุมเร้านะคะ อันนี้เป็น Pink Summer Snow นะคะ ที่ต้นใหญ่ๆ แต่ว่าตอนนี้สภาพก็คือ จริงๆแล้วเขาอยากโตมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าต้นนี้เราปลูกลงในกระถางแล้วก็เจาะรูกระถางให้เขาเป็นรูกวงนะคะ แล้วเราก็ฝังลงดิน ทีนี้มันก็เลยเป็นรากขดอยู่ในนี้ แล้วก็มีอาการของ รากปมด้วยนะคะ ต้นนี้เป็น Strawberry Hill ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ ปลูกลงดินได้ประมาณ 2 ปีกว่าๆนะคะ คือ ส่วนตัวก็คืออยากจะเปลี่ยนวัสดุปลูกเขานั่นแหละ เพราะว่ายังไม่เคยเปลี่ยนเลย ทีนี้มาดูสิคะ ใหญ่มากๆค่ะ นี่คือรากปมนะคะ นี่คือ เป็นอาการที่หนักหน่วงมากๆ แล้วก็ปมใหญ่มากๆ ไม่รู้ว่าเป็นมากี่ปีแล้วนะคะ พักหลังๆนี่คือ ต้นเริ่มโทรมค่ะ โรคเริ่มรุมเร้านะคะ ไม่น่าจะรอดนะคะ เพราะว่าขุดขนาดนี้ ก็แค่อยากจะดูว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงไม่งามสักทีนะคะ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองค่ะ โอ้ เป็นตั้งแต่ตอนไหนไม่ทราบนะคะ ขนาด ปมใหญ่มากๆเลย ขนาดของเขานี่คือเป็นปมใหญ่มากๆค่ะ ต้นนี้เป็น Bishop Castle นะคะ พี่ใหญ่ของเพื่อนเลย เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เราจะไม่ขุดเขาขึ้นมานะคะ จะขุด จะดึงเอาเฉพาะเท่าที่ดึงได้นะคะ เพราะว่า เขาต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะดึงออกแล้วก็ โรยวัสดุปลูกเพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ต้นนี้จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยโทรมนะคะ เขาก็ยังแตกยอดปกติ เนื่องจากว่าเขาเป็น Bishop Castle นะคะ คือพันธุ์นี้อึดอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ค่ะ ดังนั้นก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะสำหรับ Bishop Castle เดี๋ยวเราจะโรย Starkle G นะคะ โอ้ยแน่นสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดึงแป๊บนึง นี่น่าจะเป็นข้อเสียของกุหลาบที่ปลูกลงดินนะคะ สำรวจด่วนเลยค่ะ ใครที่ปลูกลงดินแล้วไม่ตายไม่โตนะคะ มันจะมีรากปมแบบของเราหรือเปล่า มันจะแทรกอยู่กับรากของ รากจริงๆของกุหลาบเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะแย่งสารอาหารต้นกุหลาบของเราค่ะ จะพยายามเอาออกให้เยอะที่สุด ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็โรยยา สตาร์เกิลจีหรือว่าโฟฟินิงก็ได้นะคะ
สตาร์เกิลจีนี่ชื่อสามัญก็คือไดโนทีฟูแรนนะคะ
ใช้รองก้นหลุมก่อนปลูกหรือว่าใช้โรยรอบโคนต้น ประมาณ 2-3 เดือนครั้งนะคะ หรือว่าช่วงที่พบการระบาดของแมลงแล้วก็ไส้เดือนฝอยนะคะ หลังจากที่เราได้ดึงรากปมออกนะคะ บ้างเป็นบางส่วน แล้วก็ วัสดุปลูกเก่าก็เอาออกนะคะ แล้วก็เราจะโรยฟิโพนินนะคะ หรือว่าสตาร์เกิลจีก็ได้ค่ะ ถ้ามีแบบไหนก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โรยรอบโคนต้นค่ะ เพื่อป้องกันแมลงแล้วก็ศัตรูพืชต่างๆนะคะ รวมถึงไส้เดือนฝอยด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้โรยนะคะ โรยประมาณช่วงปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้โรยสตาร์เกิลจีหรือว่าโพฟินินอีกเลย เพราะว่าคิดว่าแมลงก็ไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ในดินมันมากกว่าแมลงก็คือไส้เดือนฝอยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าสังเกตเห็นต้นกุหลาบของเราโทรมเนี่ยค่ะ ต้องเปลี่ยนวัสดุปลูก แล้วก็ ดูสำรวจดูนะคะว่ามีรากปมหรือเปล่า ก็หวังว่าประสบการณ์ที่เจอรากปมเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย